ผู้หญิงคนหนึ่งที่จมปลักอยู่กับหนี้สิน พูดประโยคหนึ่งตอนหกโมงของเช้าวันอังคาร พอถึง สิบแปดนาฬิกาของวันเดียวกันนั้น เธอมีเงิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ในบัญชีธนาคาร ไม่ใช่จากลอตเตอรี่ ไม่ใช่จากมรดก ไม่ใช่จากแผนการรวยทางลัดบางอย่าง แต่มาจากประโยคเดียวที่กระตุ้นกฎทางจิตวิญญาณที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีอยู่จริง ประโยคนั้นใช้เวลาพูด แปด วินาที เงินใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมงในการปรากฏ และถ้าคุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ คุณกำลังจะได้ค้นพบว่าทำไมคุณถึงถังแตกนานกว่าที่ควรจะเป็น เพราะสิ่งที่ฉันกำลังจะแบ่งปันไม่ใช่แค่ทฤษฎี มันเป็นกฎที่เชื่อถือได้เหมือนแรงโน้มถ่วง และเมื่อคลิปนี้จบลง คุณจะรู้ว่าเธอพูดอะไรและทำไมมันถึงได้ผล ดูสิ ฉันรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ นี่เรามาอีกแล้วกับคลิปการสำแดงอีกอัน แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของการจินตนาการเช็ค หรือการเขียนเงินปลอมให้ตัวเอง นี่คือเรื่องของการทำความเข้าใจหลักการที่เนวิล ก็อดดาใช้ทั้งชีวิตในการสอน หลักการที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดโดยสิ้นเชิง คุณเห็นไหมว่ามีเหตุผลว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนดึงดูดเงินได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่คนอื่นต้องดิ้นรนหาเช้ากินค่ำ มันไม่ใช่โชค มันไม่ใช่การเชื่อมโยง มันไม่ใช่แม้แต่การทำงานหนัก มันเป็นเพราะพวกเขาเข้าใจบางอย่างเกี่ยวกับวิธีการทำงานของความเป็นจริง ที่โรงเรียนไม่ได้สอนและพ่อแม่ไม่รู้ สิ่งที่ฉันกำลังจะแบ่งปันกับคุณไม่ใช่แค่เทคนิคการสำแดงอีกอย่างหนึ่ง มันเป็นกฎทางจิตวิญญาณที่ทำงานไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม และเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับกฎนี้แทนที่จะต่อต้านมัน เงินก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมชาติเหมือนการหายใจ นี่คือสิ่งที่ฉันสังเกตเห็น คนส่วนใหญ่ใช้เวลาทั้งวันในการอธิบายปัญหาทางการเงินของพวกเขา แทนที่จะประกาศความก้าวหน้าทางการเงินของพวกเขา พวกเขาตื่นขึ้นมาแล้วเริ่มซ้อมสิ่งที่พวกเขาขาดทันที ฉันไม่มีเงินพอสำหรับค่าเช่า ฉันไม่สามารถซื้อสิ่งนั้นได้ เงินตึงมากตอนนี้ แต่สิ่งที่เนวิล ก็อดดาเข้าใจที่คนส่วนใหญ่พลาดไปโดยสิ้นเชิงคือ คำพูดของคุณไม่ใช่แค่เสียงที่ออกมาจากปากของคุณ มันคือคำสั่งยังโลกที่มองไม่เห็น ทุกครั้งที่คุณพูด คุณกำลังสั่งความอุดมสมบูรณ์หรือสั่งความขาดแคลน ไม่มีพื้นที่ที่เป็นกลาง ให้ฉันเล่าเรื่องของแฮร์รี่ เธอมาหาฉัน จมอยู่กับหนี้สิน เจ้าหนี้โทรมา เพอพูดว่า ฉันลองมาทุกอย่างแล้ว และฉันก็บอกเธอในสิ่งเดียวกันกับที่ฉันกำลังจะบอกคุณ คุณทำทุกอย่างแล้วยกเว้นพูดประโยคที่ถูกต้อง ฉันให้ประโยคเฉพาะประโยคหนึ่งแก่เธอพูดในตอนเช้าและตอนกลางคืน ไม่ใช่ในฐานะความปรารถนา ไม่ใช่ในฐานะความหวัง แต่ในฐานะคำสั่ง ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เธอได้รับโทรศัพท์ว่าหนี้ที่เธอคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ที่จะแก้ไขได้รับการยกเว้นการชำระ เงินที่เธอรอมาหลายเดือนก็ได้รับการชำระทันที ตอนนี้ฉันจะอธิบายสิ่งนี้ให้คุณเข้าใจว่าทำไมทุกคำจึงมีความหมาย ฉันก้าวเข้าสู่ คุณไม่ได้เดินย่อง คุณไม่ได้ขออนุญาต คุณกำลังก้าวเข้าสู่สิ่งที่มีอยู่แล้ว นี่คือภาษาแห่งการเคลื่อนไหว ไม่ใช่ภาษาแห่งการอบ เมื่อคุณก้าวเข้าสู่บางสิ่ง คุณกำลังอ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของ คุณกำลังสมมุติตำแหน่งของคนที่อยู่ในที่นั้น และสมมุตินี่คือคำสำคัญ คุณไม่ได้หวัง ปรารถนาหรือพยายามสำแดง คุณกำลังสมมุติว่ามันสำเร็จแล้ว การสมมุติคือความรู้สึกว่ามีสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่แล้ว มันคือจุดสิ้นสุดของการแสวงหา เพราะคุณพบมันแล้ว เงินมากมาย ไม่ใช่แค่เงิน ไม่ใช่แค่เงินพอใช้ แต่เป็นเงินมากมาย เงินที่ไหลเวียนอย่างง่ายดาย เป็นธรรมชาติมากเกินพอ คุณไม่ได้พอใจกับเศษเล็กเศษน้อย คุณกำลังอ้างสิทธิ์ความอุดมสมบูรณ์ว่า เป็นสภาวะธรรมชาติของคุณที่เป็นของฉันอยู่แล้ว วลีนี้สำคัญมาก คุณไม่ได้พยายามหาเงิน คุณกำลังอ้างสิทธิ์เงินที่เป็นของคุณอยู่แล้ว ทันทีที่คุณปรารถนามัน มันก็ถูกจัดสรรไว้ให้คุณในอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณ คุณแค่กำลังเรียกมันเข้ามาในโลกทางกายภาพ มันจะปรากฏภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประตูที่เธอคิดว่าปิดถาวรก็เปิดออก กว้าง สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะในที่สุด เธอก็พูดภาษาที่จิตวิญญาณเข้าใจ คนส่วนใหญ่ คิดว่าการสำแดงคือการโน้มน้าวจักรวาล ให้มอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้กับพวกเขา แต่ตามที่เนวิลก็อดดากล่าวไว้ มันไม่ใช่การโน้มน้าวอะไรเลย มันคือการสมมุติความรู้สึกว่า มีสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่แล้ว เมื่อคุณสมมุติว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นของคุณอยู่แล้ว โลกทั้งไม่เห็นก็ไม่มีทางเลือกให้ทำตามที่มันปรากฏ นี่คือเหตุผลที่ประโยคที่ฉันกำลังจะให้คุณ ไม่ใช่คำขอ ไม่ใช่คำวิงวอน มันคือการสมมุติที่ระบุว่าเป็นความจริง และเมื่อคุณพูดด้วยความมั่นใจอย่างแท้จริง คุณไม่ได้ขอให้เงินมาหาคุณ คุณกำลังสั่งให้มันปรากฏ เพราะมันเป็นของคุณอยู่แล้วในอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณ นี่คือประโยคที่เปลี่ยนทุกสิ่ง และฉันต้องการให้คุณฟังทุกคำอย่างแท้จริง ฉันก้าวเข้าสู่ และสมมุติเงินมากมายที่เป็นของฉันอยู่แล้ว มันจะปรากฏภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตามกฎแห่งสวรรค์ คุณไม่ได้ปล่อยให้เวลาขึ้นอยู่กับจักรวาล คุณไม่ได้พูดว่า สักวันหนึ่งหรือเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คุณกำลังอ้างสิทธิการสำแดงอย่างรวดเร็ว เพราะนั่นคือวิธีการทำงานของกฎ เมื่อคุณอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องตามกฎแห่งสวรรค์ นี่ไม่ใช่การพนัน นี่ไม่ใช่โชค นี่คือกฎที่เชื่อถือได้เหมือนแรงโน้มถ่วง คุณไม่ได้ทดสอบว่ามันได้ผลหรือไม่ คุณกำลังระบุว่ามันได้ผลเพราะมันเป็นกฎ ตอนนี้คือจุดที่คนส่วนใหญ่ทำผิดพลาด พวกเขาพูดประโยคนี้ แต่พวกเขาพูดผิด พวกเขาพูดเหมือนคำถาม ฉันก้าวเข้าสู่ และสมมุติเงินมากมายที่เป็นของฉัน อยู่แล้ว พวกเขาพูดด้วยความสงสัยที่หยดออกมาจากทุกคำ แต่จำไว้ว่า คุณไม่ได้ขออนุญาตจากจักรวาล คุณไม่ได้ทดสอบว่าสิ่งนี้ได้ผลหรือไม่ คุณกำลังประกาศสิ่งที่เป็นจริงอยู่แล้วในอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณ หาช่วงเวลาที่สงบ นั่งนิ่งๆ หายใจเข้าลึกๆ และพูดประโยคนี้ราวกับว่า คุณเป็น ซี อี โอ ของความเป็นจริงของคุณเอง ฉันก้าวเข้าสู่ และสมมุติเงินมากมายที่เป็นของฉันอยู่แล้ว มันจะปรากฏภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามกฎแห่งสวรรค์ พูดอีกครั้ง ช้าลงในครั้งนี้ สัมผัสถึงน้ำหนักของแต่ละคำ สังเกตดูว่าร่างกายของคุณตอบสนองอย่างไรเมื่อคุณพูดจากการสมมุติ แทนที่จะความสิ้นหวัง นี่ไม่ใช่การสวดมนต์ นี่ไม่ใช่คาถาเวทมนต์ นี่คือคุณที่จำได้ว่า คุณเป็นใครและอ้างสิทธิ์ในสิ่งที่เป็นของคุณอยู่เสมอมา นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่ทำลายตัวเอง พวกเขาพูดประโยคนี้ครั้งเดียว จากนั้นก็ใช้เวลาที่เหลือทั้งวันในความกลัวและความสงสัย นั่นเหมือนกับการปลูกเมล็ดพืช แล้วขูดมันขึ้นทุกชั่วโมงเพื่อตรวจสอบว่ามันกำลังเติบโตหรือไม่ เมื่อคุณพูดประโยคนี้ งานของคุณคือการปกป้องมัน เมื่อความสงสัยคลืบเข้ามา และมันจะเข้ามา คุณไม่ได้ต่อสู้กับมันด้วยความพยายาม คุณต่อสู้กับมันโดยกลับไปที่ประโยคของคุณ คุณพูดมันอีกครั้งเหมือนประภาคารที่ตัดคานผ่านหมอก เมื่อคุณพูดประโยคนี้ด้วยความมั่นใจอย่างแท้จริง สัญญาณจะปรากฏ อาจเป็นการคืนเงินที่ไม่คาดคิด อาจเป็นลูกค้าที่ชำระใบแจ้งหนี้โอเก่า อาจเป็นคุณที่พบเงินที่คุณลืมไปแล้วว่ามี อาจเป็นใครสักคนที่เสนอจะชำระคืนเงินกู้ที่คุณตัดไปแล้ว กฎหมายไม่สนใจว่ามันจะดูเป็นไปได้ขนาดไหน มันสนใจแค่การจัดวางตัวของคุณ และการจัดวางตัวจะเกิดขึ้น เมื่อคุณพูดจากความมั่นใจ แทนที่จะความสิ้นหวัง คุณอาจสงสัยว่าทำไม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำไมไม่ทันที นี่คือสิ่งสำคัญ การเปลี่ยนแปลงในจิตวิญญาณเกิดขึ้นทันที ในขณะที่คุณพูดประโยคนั้นด้วยความมั่นใจอย่างแท้จริง โลกทางไม่เห็นก็ตอบสนองทันที แต่โลกทางกายภาพต้องการเวลาสักครู่เพื่อตามให้ทัน ลองคิดแบบนี้นะ เมื่อคุณเปิดสวิตช์ไฟฟ้าจะตอบสนองทันที แต่หลอดไฟต้องใช้เวลาสักครู่ถึงจะสว่าง หลักการเดียวกันนี้ กฎหมายตอบสนองต่อความมั่นใจของคุณทันที แต่อาจใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมง เพื่อให้หลักฐานทางกายภาพปรากฏขึ้น ก่อนที่ฉันจะปล่อยคุณไป ขอให้ฉันทิ้งความจริงนี้ไว้กับคุณ การก้าวข้ามทางการเงินของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจ งานของคุณหรือสถานการณ์ของคุณ มันขึ้นอยู่กับความมั่นใจของคุณ และความมั่นใจถูกควบคุมโดยคำพูดของคุณ ดังนั้นคืนนี้ก่อนที่คุณจะนอน พูดประโยคนี้อีกครั้ง ฉันก้าวเข้าสู่ และเชื่อมั่นในเงินมากมายที่เป็นของฉันอยู่แล้ว มันจะปรากฏขึ้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตามกฎแห่งสวรรค์ และปล่อยมันไป อย่าไปไล่ตามสัญญาณ อย่าตรวจสอบบัญชีธนาคารของคุณทุกชั่วโมง จงเชื่อว่ากฎเมื่อเปิดใช้งานแล้วจะไม่เคยล้มเหลว มันมีพลังขนาดไหนเมื่อนำมาใช้อย่างถูกต้อง และคุณสามารถแสดงความคิดเห็นด้านล่าง ให้ฉันรู้ว่าคุณพร้อมที่จะก้าวเข้า สู่การก้าวข้ามทางการเงินของคุณแล้ว โปรดจำไว้ว่า คุณไม่ได้รอให้เงินมาหาคุณ เงินกำลังรอให้คุณเชื่อว่ามันเป็นของคุณอยู่แล้ว ประโยคเหล่านี้อยู่ในปากของคุณ พลังงานอยู่ในคำพูดของคุณ การก้าวข้ามอยู่ห่างไกล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสุดท้าย หากคุณชอบคลิปเรื่องราวนี้ และพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่การก้าวข้ามทางการเงินของคุณ รวมทั้งปลดล็อกศักยภาพชีวิตของคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคิดใหญ่พวกเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ และเคล็ดลับจิตวิทยาอันลึกซึ้ง แนวคิดดีๆ ที่จะช่วยให้คุณปรับเปลี่ยนทัศนคติ ไปสู่ความมั่งคั่งในทุกๆ ด้านของชีวิต ขอผู้ฟังจงโชคดี สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ